เอาเลยครับผม what เข้ามาใน map ได้เหรียญตาคืออะไร ยังไม่ได้หาเลยนะครับ สงสัย bug สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ map Backrooms Morphs เย่วู้ฮู้เราจะมาตามหา Garten of Banban กลายพันธุ์กันครับทุกคน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับ โอ้โหสวัสดีเจ้าเบน ไปหากันเลย มาตรงนี้ครับผม เราจะลงสไลเดอร์ สีแดงแรงฤทธิ์โอ้โหตาย มีครั้งไหนมั่งที่เราเลือกอันแรกแล้วถูกเลยอ่ะไม่มีครับผม อันที่สองถูกเสมออันแรกตายตลอดนะ มาหยิบเชลแรงตรงนี้จากนั้นกดงัดเข้ามาด้านใน ว้าวเพียบเลยอ่ะเราไม่ได้มาโซนนี้นานมากนะครับผมดูซินี่คือใคร นี่นี่คือหอยทาก <laughs> เจอหอยทากแล้วหนึ่งแล้วตรงนี้เก็บไง เดี๋ยวนะ เราอาจจะต้องกระโดดลงไปด้านล่างแล้วกดเก็บ แต่มาเก็บตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเก็บง่ายๆ ว้าว ใครกันเนี่ย นี่มันชูชูชาวชารีฮิวแมนเออได้ไหม ได้ เจ้าซีซีเรียลลิสติก เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วอ่ะ เก็บไงเอ่ย มาด้านข้างตรงนี้ได้เปล่า เดี๋ยวนะ ไม่ได้อะทุกคน เราจะต้องกระโดด อ๋อ รู้แล้ว เราจะต้องตายนะ กระโดดแล้วก็เก็บ ฮึบเย่วู้ฮู้เราได้แบนแบนร่างกายพันธุ์วู้ฮู้นี่คือแบนแบนติดเชื้อพิบบี้อ่ะ ดูดิ เหมือนมากเลยนะ มีสารสีดำอยู่ในปากด้วยชัดเลย นี่ติดเชื้อพิบบี้แน่นอน เราจะไปโซนจิ๊ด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 หนูยักษ์กันทุกคน เมื่อก่อนมันจะมีหนูยักษ์เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเอาเจ้าหนูยักษ์ไปไว้ไหนนะ มาตรงนี้ โอ้โห ถ้วยเพียบเลย เก็บมา ว้าว นี่คือจัมโบ้โจ๊สองหัวอย่างนั้นเหรอ โอ้ เป็นร่างปรสิตอย่างเจ๋ง น่ากลัวมาก แล้วตรงนี้ล่ะ นี่ นี่ก็จัมโบ้โจ๊ดอีกแล้ว จัมโบ้โจ๊ดมีหูหนูมีปีกอ่ะ ว้าว บินได้ด้วย <laughs> เห็นจมูกแล้วตลก ไม่มีจมูกอะดีแล้วนะจัมโบ้โจ๊ดและนี่ก็คือนกฟลามิงโก้ร่าง skeleton เหลือแต่โครงกระดูกอะทุกคนดูดิ โอ้ นกฟลามิงโก้ผอมแห้งแรงน้อย ไม่ได้กินข้าวก็เป็นแบบนี้แหละเหลือแต่กระดูก เรามาดูโซน Garten of Banban Chapter ทู กันบ้างนะทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มจากประตูสีเหลืองตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เปิดเข้ามาดู ว้าว เห็นแล้วหนึ่งถ้วย นี่คือใครกันนะ และนี่ก็คือจอห์นนี่เดอะคูลคิดใครอ่ะ หน้าตาเหมือนจอห์นซีน่าแต่ก็ไม่ใช่ ไม่มีตา หรือว่าจะเป็น Rainbow Friends หรือเปล่า เวอร์ชั่นไม่มีตาเอากด reset ทีไรกลับมาจุดเกิดตลอด เจอแล้วอีกหนึ่ง ว้าว เจ้านี่ก็คือหอยทากร่าง mutant ยังน่ากลัวทุกคนดูดิ เห็นแล้วสยองเลยอ่ะ เจออีกหนึ่งแล้วนี่ก็คือ โอ้นี่มันคุณกัปตันฟิดเดิลนี่นา ไม่ใช่ นี่มันคือเจ้าตัวเขมือบหัวตั้งหากทุกคน โอ้ ตัวเขมือบหัวกลายพันธุ์นะ ปกติแขนขามันจะยาวนะ ดูนี่ดิแขนขาสั้นแต่น่ากลัวกว่าเดิมอีกแฮะ ระหว่างประตูบานสีฟ้ากับสีแดง คุณจะเลือกสีอะไร สีฟ้าครับ เพราะว่าสีฟ้ามีถ้วยที่เรายังไม่ได้เก็บ นี่ไง เก็บมา ว้าวฟันโหล นี่มันคุณในอำเภอฟันหลอ ตรงนี้มีกุญแจเราจะต้องเก็บกุญแจก่อนนะทุกคน จากนั้นไขเข้ามาด้านใน นี่เจอแล้ว และนี่ก็คือแบนแบนเฮ้ยน่ารักอ่ะ เป็นตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอ ว้าว น่ารักจุงเบย บนหัวอีกหนึ่งตรงนี้ ว้าว และนี่ก็คือเจ้าตัวเขมือบหัวเวอร์ชันมีปีก โอ้โห หวัดดี สปอนบ๊อบนี่มิงโก้เอง โอ้โห มายืนต้อนรับ รองับหัวเราอยู่ไปกันดีกว่าทุกคน เราลองเข้าไปดูบานสีแดงบ้าง มีถ้วยไหม โอ้โห เข้ามาก็เจอเลยอ่ะ นี่มันหอยทากรวมร่างกับคิวทุกคน กำเนิดเกิดเป็นคิวสเนล แปลงร่าง น่ารักมาก ทุกคนรู้ไหมว่าสีที่ตรงข้ามกับสีชมพูคือสีอะไร สีฟ้ายังไงล่ะ แล้วด้านในสไลเดอร์สีชมพูก็มีตัวละครที่เป็นสีฟ้าอยู่ ลองทายสิคือใครเอ่ย ทุกคนต้องทายไม่ถูกอย่างแน่นอน เพราะนี่คือตัวอะไรอ่ะ บันบัน ไม่ใช่บานบานนะทุกคน บันบัน เดี๋ยวทำไมหน้าเหมือนมูจังเลยทุกคนจำแบบมูได้ไหมอ่ะ ตรงนี้มีอีกหนึ่ง และนี่ก็คือแบนบาน โอ้โห พุนเลย ไปโดนอะไรมาเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้เข้ามาดูในห้องสีขาวอ่ะ ในห้องสีขาวมีนะเนี่ย โซนเด็กดื้อ ใครอ่ะ หน้าตาเหมือนอีวอกในโปเกมอนเลยทุกคน โอ้ น่าจะเป็นอีวอกรวมร่างหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โชคดีที่วิ่งกลับมาไม่ได้วาร์ป และนี่ก็คือนกฟลามิงโก เวอร์ชันปีกกระพือกำลังจะบินแล้ว ใครบอกฟลามิงโกบินไม่ได้ นี่ไงบินแล้วเห็นไหมมีปีกด้วย <laughs> นี่เร็ว นี่เร็ว ตัวก็เหมือนหัวมันรองรับเราอยู่ ไปดูตรงนี้กันบ้างนะ ว้ามาที่เกมเมเนสต่อ เราจะไปหาเจ้าฟินกันทุกคน ไปเก็บหอยทาก อยู่ไหนหอยทาก นี่ไงเจอแล้วหนึ่งถ้วยใครกันเนี่ย ชูชูเจ้า หมดยังตรงนี้ ตรงนี้เราเก็บไปแล้ว นี่อีกหนึ่ง เก็บมา ว้าวจัมโบ้โจดรวมร่างกับฟามิงโก้ทุกคน เอาแขนอ๋อมาแล้วแขนดีเลยเมื่อกี้คิดว่าแต่แขนขาด <laughs> ได้หอยทากมาแล้ว หอยทากบินได้ โอ้ไม่นะเจ้าฟินไล่ฟันเราแล้วทุกคนหนีเร็วหนีเร็วอ่าได้เวลาโดดข้ามสารสีดำตรงนี้อีกแล้วโอ้ยเกือบแล้วอือหืออุตส่าห์ว่าจะไม่โดนแล้วนะยังโดนอีกแหละครับเมื่อกี้นี้มีถ้วยมีถ้วยอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้ ฮึบฮึบเก็บได้ไหมเก็บได้และนี่ก็คือนายอำเภอล่างมีปีกครับผมด้านในตรงนี้มีปะ มีไหมโอ้โหเพียบเลยสองถ้วยเก็บมา <laughs> ทำไมน่ารักจริงน่ารักจริงกำลังกินน้ำอยู่เลยคุกกี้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 และนี่ก็คือคุกกี้อีกหนึ่งตัว เอาเลยครับทุกคนและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้าแต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้นกฟลามิงโก้ร่าง baby